เอมม่าเพิ่งเริ่มทำธุรกิจแอมเวย์และตอนนี้เธอพร้อมแล้วที่จะหารายได้เสริม เธอเริ่มต้นด้วยการขายผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงหลายชนิด เช่น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและวิตามินของนิวทริไลท์ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวและเครื่องสำอางอาร์ติสทรีและผลิตภัณฑ์ครัวเรือนแอมเวย์โฮม เอมม่าจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตามราคาขาย โดยเธอจะเก็บส่วนต่างเอาไว้ ซึ่งเรียกว่าผลกำไรจากการขายปลีก นี่เป็นรายได้ในขั้นแรกของเธอ และนี่คือโทนี่และบรูคซึ่งเป็นทั้งเพื่อนและลูกค้าของเอมม่า หลังจากซื้อสินค้าจากเอมม่าเพียงไม่กี่เดือน ทั้งสองก็เริ่มสนใจที่จะมีธุรกิจแอมเวย์เป็นของตัวเอง ดังนั้นเอมม่าจึงสปอนเซอร์ทั้งสอง และตอนนี้โทนี่และบรูคก็เป็นนักธุรกิจแอมเวย์ซึ่งมีรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์ ในฐานะสปอนเซอร์ เอมม่าเป็นผู้ให้คำแนะนำและช่วยเหลือทั้งสองในการสร้างธุรกิจ นอกจากมีรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์แล้ว เอมม่ายังได้คะแนนที่เรียกว่า PV และ BV มาจากผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นที่ตนขายได้ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่โทนี่และบรูคเป็นผู้ขาย ยิ่งขายได้มากเท่าไหร่ทุกคนก็มีรายได้มากขึ้นเท่านั้น คะแนนหรือยอด PV BV เหล่านี้สามารถแปลงเป็นส่วนลดประจำเดือน ซึ่งจะกลายเป็นรายได้ขั้นที่ 2 ของเอมม่าหลังจากสร้างธุรกิจต่อไปอีก 2-3 ปี ธุรกิจของเอมม่าจะเติบโตขึ้น และเธอยังสามารถสะสมคะแนนจากยอดขายได้ต่อไป เพื่อให้มีคุณสมบัติในการรับประกาศเกียรติคุณ พร้อมรางวัลเงินสด และเชิญให้เข้าร่วมการสัมมนาในสถานที่อันน่าประทับใจ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ซึ่งจะทำให้เธอมีโอกาสได้พบปะนักธุรกิจแอมเวย์อื่น ๆ และนี่คือรางวัลอีกประเภทหนึ่งจากการทำธุรกิจ การเริ่มต้นธุรกิจต้องอาศัยความมุ่งมั่นทุ่มเท แต่เอมม่ารู้สึกสนุกกับอิสรภาพ และเธอมองเห็นโอกาสมากมายในแอมเวย์ แอมเวย์จ่ายผลตอบแทนให้นักธุรกิจมากกว่า 40 พันล้านเหรียญสหรัฐแล้ว นี่คือโอกาสที่ไม่มีขีดจำกัดสำหรับเอมม่าและผู้คนอื่น ๆ อีกมากมาย เราคือแอมเวย์